โรงเรียนล่องแพวิทยาเป็นโรงเรียนที่มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 เป็นโรงเรียนที่อยู่ระหว่างรอยต่อ 3 จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ และจังหวัดตาก เป็นโรงเรียนที่อยู่ห่างไกล การเดินทางต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงจากอำเภอแม่เสลียงเข้าไปที่โรงเรียน โรงเรียนมีประสบปัญหาเรื่องของระบบไฟฟ้า เนื่องจากสายส่งไฟฟ้าไม่สามารถเข้ามาถึงได้ เนื่องจากยังติดบริเวณของพื้นที่อุทยาน ทำให้การใช้ไฟฟ้าทั้งหมดในชุมชนและโรงเรียนเป็นพลังงานทดแทน โดยที่พึ่งจากพลังงานน้ำและพลังงานแสงอาทิตย์เป็นหลัก ทำให้ทั้งนักเรียนคุณครูและประชาชนในรอบข้างประสบปัญหาเรื่องของพลังงาน คณะวิศวกรรมศาสตร์เราได้เข้าไปช่วยกันประเมินฐานะของการใช้พลังงานในโรงเรียนและชุมชน ก็พบว่ามีความจำเป็นที่จะต้องมีการติดตั้งระบบพลังงานไฟฟ้าเพิ่มเติม ซึ่งจะมีการติดตั้งโดยการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ทั้งนี้ในเรื่องของการติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์ ทางกระทรวงพลังงานจะเป็นผู้ที่เข้ามาติดตั้งให้กับโรงเรียนเพิ่มเติมนะครับ แต่ในส่วนของโรงเรียนสิ่งที่ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ได้เข้าไปช่วย เรื่องที่1คือเรื่องของการปรับปรุงระบบไฟฟ้า สายไฟฟ้าทั้งหมดที่อยู่ในโรงเรียน มันมีความเก่าแล้วก็อาจจะมีก่อให้เกิดอันตรายได้ ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ได้รับงบประมาณจากทางกปร.ซึ่งได้เข้าให้เราเข้าไปช่วยกันปรับปรุงระบบไฟฟ้าเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ รวมถึงปรับเปลี่ยนระบบโคมไฟให้เป็นหลอดไฟที่ประหยัดพลังงานมากขึ้น เรื่องที่2ที่เราเข้าไปเปลี่ยนแปลงก็คือเรื่องของการจัดการเรื่องฝุ่น PM 2.5 ในบริเวณของโรงเรียนนั้นในช่วงต้นปีมกราจนถึงประมาณมีนา ก็จะมีปัญหาเรื่องของฝุ่น แต่เนื่องจากในโรงเรียนเองเป็นระบบหอพัก ดังนั้นในเรื่องของฝุ่นก็จะประสบปัญหาต่อสุขภาพของตัวเด็กและคุณครูพอสมควร ก็ทำให้เราเล็งเห็นถึงเรื่องของการจัดการฝุ่นในโรงเรียน นั้นเราก็เลยไปติดตั้งเรื่องของเครื่องกรองฝุ่นให้กับทางห้องเรียนสำหรับโดยเฉพาะชั้นระดับอนุบาล แล้วก็ตัวของหอพักซึ่งเด็กต้องใช้ในการพักผ่อนนอนหลับในเวลาค่ำคืน ก็จะเป็นเครื่องที่สามารถกรองฝุ่นได้ แล้วก็สามารถที่จะทำให้คุณภาพของอากาศที่อยู่ในโรงเรียนมีสภาพที่ดีขึ้น นักเรียนก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้น ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ร่วมกับทางกปร.นะครับดังนั้นเราก็เห็นว่าทั้งสองโครงการที่เราเข้าไปช่วยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นในส่วนที่ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์เราได้เข้าไปช่วยเหลือ อีกทั้งเรายังมีการพูดคุยกับทางโรงเรียนนะครับว่าเราน่าจะเข้าไป ช่วยเหลืออบรมให้ความรู้กับนักเรียนรวมถึงบุคลากรในการดูแลอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องกรองฝุ่นรวมถึงเรื่องของโซลาร์เซลล์ที่กำลังจะเข้ามาติดตั้งที่โรงเรียนเพิ่มเติมนะครับ ก็น่าจะทำให้ทั้งนักเรียนแล้วก็บุคลากรเนี่ยสามารถดูแลได้ด้วยตัวเอง ถ้าเราสามารถที่จะให้นักเรียนสามารถดูแลกันได้เอง มีความรู้เพียงพอในการซ่อมแซมเบื้องต้นได้ ก็จะเป็นการดีสำหรับการดูแลอุปกรณ์ต่างเหล่านั้นให้มีประสิทธิภาพ รวมถึงก็เป็นการเพิ่มทักษะวิชาชีพให้กับทางนักเรียนไปด้วยในตัว
การปรับปรุงระบบไฟฟ้านะคะ เปลี่ยนจากระบบเดิม แล้วก็เป็นระบบใหม่ เช่น อุปกรณ์เสริมที่เราจะต้องใช้ในการเรียนการสอน ต้องฉายในโปรเจคเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ โปรเจคเตอร์ต้องใช้ไฟเยอะ ในระบบเก่าใช้ไม่เพียงพอ ตอนนี้นี่เพียงพอ เพราะว่าสามารถใช้โปรเจคเตอร์ได้โดยที่ไฟไม่มีติดติดดับดับๆไม่กระพริบอย่างนี้แล้วค่ะ ส่วนของนักเรียนก็คือนักเรียนจะใช้ประโยชน์ในเรื่องของนอกจากการเรียนการสอนแล้ว ก็ยังไปใช้ประโยชน์ในด้านของหอพักในตอนเย็นหลังเลิกเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนเครื่องกรองอากาศนะผมประโยชน์อันเดิมของเราโรงเรียนเราไม่มีเครื่องกรองอากาศ ชาวบ้านก็มีการเผาป่า เผาไร่ก็มีหมอกควันทำให้เด็กมีอาการแสบจมูกบ้างในช่วงนั้น แล้วก็การหายใจก็มีอาการติดขัดบ้าง มีโรคการทางเดินหายใจบ้าง ในทางนี้ก็ขอขอบคุณที่มาติดเครื่องกรองอากาศให้เราก็เด็กก็จะได้ใช้งานในเครื่องกรองอากาศ เพื่อฟอกอากาศที่สะอาด ให้ทั้งครูให้ตัวเด็ก แล้วก็ทั้งหอพักที่เด็กนอนในช่วงเวลากลางคืนด้วยครับผม
เมื่อก่อนนะคะ ห้องเรียนของเราไม่มีเครื่องกรองอากาศค่ะ ก็จะมีอากาศที่ไม่บริสุทธิ์บางทีเขาก็จะเผาได้หรือว่าเผาขยะนะคะ ควันก็จะเข้ามาในห้องเรียนของเราค่ะ ตอนนี้เรามีเครื่องกรองอากาศสามารถที่จะใช้แล้วก็มีอากาศที่บริสุทธิ์ค่ะ
เมื่อก่อนโรงเรียนของเราไฟไม่เพียงพอทำไฟติดติดขัดขัดแต่พอมาทำให้ปุ๊บโรงเรียนของเราก็มีแสงสว่างมากขึ้นทำให้คุณครูทำการสอนง่ายขึ้นทำให้ทำกิจกรรมอะไรหลายอย่างดูง่ายขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายนี้ในนามของคณะวิศวกรรมศาสตร์เราก็ยินดีภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับที่ได้เข้ามาร่วมกันพัฒนาแก้ไขปัญหาแล้วก็สนับสนุนให้กับโรงเรียนให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นมีการใช้ไฟฟ้าพลังงานที่ดีขึ้นแล้วก็หวังว่าเราน่าจะได้เข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของการพัฒนาบุคลากร พัฒนาทักษะให้กับนักเรียนต่อไปครับขอบคุณครับ